ยายาชาติยาชาโตนาภิชานามิสัญจิจจปานังชีวิตาโวโรเป เตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุโสทิคาภาสา สติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยามปีนทิปัสสติโพชฌัง จตถาปเรสมาทุเปขโพชฌังคะสัตเตเตสัพพทสินามุนินาสัมมาทาคาตาภวิตาพหุลีกตาสังวันตันติอภิญญายานิพพาน ยะจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเจนะโส โหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนะโทโมคคัลลา จกาสปังกิลาเนโทคิเตทิสวาโพจังเคตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวารโร มงจิงสุตังคเนเอเตนะสัจวาเจนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชา เยนาภิปิริโตจนทาเทเรนะตัเยวพนาเปกตวานาสาธรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุ สิทานาโสเอเตนะสัจวาเจนะโสทิเตโหตุสัพพทาปหินะเตจะอาพาธาติมนานาปิมเหสินะมาคาหตกิเลสาวปัน นุปติธรรมตังเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา